สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้เฮาโดดงานเนาะพี่น้อง โดดงานบ่ไปเฮ็ดงานในครัว แต่สาวลาวเพิ่นไปมื้อนี้เนาะ เพิ่นไปเปลี่ยนเฮา เฮาก็เลยมาเอาหมากขามเนาะ กับพ่อน้องวิ แล้วก็เด็กๆเนาะ สบายดีเบิดทุกคนเนาะ เช้าวันใหม่ มาขึ้นเอาหมากขามพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บๆ น้องวิเอิ้นกินข้าว มื้อนี้เฮามาหมากขามอยู่นาโคกเนาะพี่น้อง เอาหมากขามไปขายเนาะ ขายเอาเงินพี่น้อง หมื่นละ 36,000 กีบเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้องวิ เอาไปนั่งอยู่หม่องเก่าติ แม่สิเอาให้เบิ่ง สบายดี น้องวิกินข้าวป่าผู้เดียวติน้องวิ แซ่บๆ เอาแน่ ไม้แส่นะ จับเอาแน่ เออ เอาไว้ติอีปัง บ่ให้มันยาด เออ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ อย่าให้หมาญาดกินเด้อลูก เบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆเด้อ หมากสังหล่นปุแล้วลูก นี่ แพนด้ากับหมีพูห์ มื้อนี้มากับบ่าวไวพี่น้อง บ่าวไวเพิ่นมาปีใหม่เนาะพี่น้อง ตั๊กแตน งัวพี่น้อง งัวหลายแฮงแฮงตอนนี้ แตกวื่นๆเต็มทุ่งนา หมีพูห์ก็เป็นคนไล่งัวอีกมื้อนี้เนาะ หลายหลาย เฮาก็เก็บมะขามกับแพนด้ากับหมีพูห์แหละ ว่าไสเลย หมีพูห์โดดงานอีกแล้วแพนด้า
โอ้ บ่ต้องให้เงินลาว
โอ้ หมีพูห์ หมีพูห์โดดงานดู พ่อน้องวิเนาะ พ่อน้องวิ มะขามสุกหลายอยู่บ่นอ โอ้ หล่นอยู่เด้อ มันทันละสุกหลายพี่น้อง มันยังเหิมๆอยู่ สั่นฮอบต้นก็โอเคแหละ เฮาก็ไปต้นใหม่ เพราะว่ามันบ่ทันสุกหลาย บัดมันสุกหลายเฮาจั่งมาเอาอีกเนาะ ลุกไปกินข้าวนอก หมีพูห์ไปกินข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวเฮาออกไปเก็บข้าวก่อน ตอนนี้ออกมาทุ่งนาพี่น้อง สังเกตงัวทางหลังเฮา เต็มทุ่งนา งัวหลายหลาย ต้องไล่ตลอด ซั่นแล้วมันสิมากินมะขามเนาะ สบายดีแพนด้า
สบายดี
เก็บมะขามกับแพนด้า แต่มื้อนี้เฮาจักสิได้จักสอบเนาะ มามื้อน่ะมากับอ้ายหลือกับเอื้อยลี่ได้ผู้ละสอบเคิ่งเนาะ ผู้สอบปลายเนาะ บ่เคิ่งซ้ำ มื้อนี้เฮาสิได้สองสอบอยู่บ่เนาะ ถ้าเฮาได้สองสอบเฮาก็สิได้เงินอยู่เนาะ มื้อนี้เอื้อยลี่บ่ได้มา ลี่กับหลือบ่ได้มา มื้อนี้คือเพิ่นไปเวียกเพิ่น ฟังเบิ่งสวยๆ สิมาหรือบ่เนาะ งัวก็หลายๆ มันกำลังผ่านเด้ มันสิผ่านขึ้นไปโคก
ตอนนี้ 9 โมงตรง
มันสิผ่านขึ้นไปโคก เดี๋ยวมันก็หลบมาอีกนะ มันก็เข้าบ้านบัดนี้ เก็บมะขามก่อนพี่น้อง อยากกินมะขาม บ่าวไวเพิ่นสั่นมะขามเนาะพี่น้อง มากกมะขามหวานเด้พี่น้อง สั่นบ่ได้ขึ้นเนาะ มาต้นมะขามหวานแล้วมาพ้อแม่ม่าน แม่ม่านมานั่งเฝ้าเหง้ามะขามหวาน งัวสิมาญาดเจ้าแหละ เพิ่นมานั่งเฝ้ามะขามหวาน แต่เพิ่นเป็นคนอันใบ้เนาะ เพิ่นเว้าบ่ได้ ม่านท้องบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เลยสั่นมะขามให้เพิ่นเก็บ เพิ่นก็ถือไม้มาได้ เพิ่นว่าขึ้นบ่ได้ เพิ่นว่าท้องใหญ่ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเว้าบ่เนาะ เพิ่นเว้าบ่ได้ โอ้ ได้หลายหน่วยแล้วเนาะ นี่ จะเคิ่งต่าแหละ มื้อกินกับข้าวเนาะ หวานอยู่บ่ เจ้าซิมเบิ่งนะ บ่แนมพี่น้อง บ่แนมมาอีกเด้อ <laughs> ระวังงัวมาญาดกินเด้อ เหิมมากก็เหิมก็มี ไปเบิ่งต้นมะขามอันนั้นเนาะ มะขามเตี้ยเบิ่งเนาะ ให้เด็กน้อยลงไปถ่ายอยู่โคนมะขาม เออ เบิ่งมะขามเตี้ย งัวมันมาญาดกินนำเจ้าเด้อนะ แซวๆ มาเลย บ่ยอมแนมกล้องอีกเด้ เพิ่นบ่ยอมแนมกล้อง อ๋อ หากลาวงามเด้ เขาว่าลาวงามเด้ นอนอยู่นา บ่ สาวเจ้ายังบ่ได้เข้าบ้านเลยบ่ บ่แนม ตอนอันบ่ทันถือโทรศัพท์นะเพิ่นเว้านำอยู่พี่น้อง ถือโทรศัพท์มาบ่แนมเลย บ่ปากอีก เพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นนั่นแหละเนาะ บ่ปากนำเฮาเลย แล้วเพิ่นบ่แนม สิแม่นเพิ่นอยากอายบ่หรือใด ป่ะ เฮาไปขึ้นต้นนั้น ให้ลาวเก็บโลดบาด ไปต้นใหม่เลยเด้อบาดนี้ ไปสั่นต้นใหม่เลย เจ้าสั่นเอาบาดนี้ งัวมาญาดกินมะขามนำเลยเด้อ พู้น แล่นมาแซวๆ แล้วงัวนั่น <laughs> ไปก่อน มาต้นมะขามส้มพี่น้อง โอ้ สุกอยู่บ่ ปกติน่ะบ่สุกต้นนี้นะ อ๋อ มันมีแต่เป็นมะขามตึง มันเป็นมะขามอันตุ้ยๆ นะพี่น้อง แล้วมันก็แตก มันสิสุกอยู่บ่ เออ มันสุกอยู่เด้น่ะเนาะ สุกอยู่บ่ ไม่ใช่ หัวเขียวยาวๆ มันก็ดิบเท่านั้นแหละเนาะ มันดิบเบิดบ่อยากอันนี้เบิ่งไว้ เบิ่ง ก็บ่ายเบิ่งก่อน อุ้ย พอดีเหิม บ่สุก หากะเหิม บ่ทันสุกซ้ำ ไปต้นใหม่ บ่สุก สุกบ่ต้น อ๋อ นี่คือหมากดิบ ใส่เสียงดังๆ ปุๆ ลงมา เพิ่นอันนั้นเนาะ อันเฮาจับโทรศัพท์มาถ่ายแล้วฮอดบ่ปากเนาะ ฮอดบ่เว้า ฮอดบ่เงยหน้าเลยบาดนี้เนาะ เพิ่นเป็นคนใบ้เนาะ คือสิใบ้แต่เกิดพู้นแหละ บ้านนาห้อยปังพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเอามะขามหวาน นี่เอาไปต้นใหม่แหละ มันบ่สุก ยังเขียวอยู่ ไปต้นใหม่ จนมาฮอดพี้พี่น้องเอ้ย มะขามหากะได้นี่ หากะเห็นมะขามพี่น้องบัดนี้ นี่มะขาม เอามาแพนด้า กระสอบแม่สีดำ ของลูกกะ ลูกเอาถัง แม่เอากระสอบ โอ้ บ่าวไวขึ้นแล้วพี่น้อง ระวังขาดเด้อลูก ระวังเกิบขาดอีกนะ เมือแม่จั่งสิหยิบให้เกิบนะลูก ลงมาโลด อย่าหักอย่าพาวให้มันขาด มันสิบ่มีเกิบถือย่างเมือ เกิบขาดพี่น้องเอ้ย หยิบเอา เอามาให้แม่เบิ่งดู ขาดจักตอนละสิ้นเกิบจ้ะนะ บ่าวไวขึ้นนะพี่น้อง อันนี้เฮาเก็บกับแพนด้า อย่าเหยียบเด้อลูก เหยียบมันปอกยาก มะขามอยู่กกโพธิ์น่ะงามงาม มันน่ะบ่ทันสุก อะปูเอ้ย ปู ปู ท้องปุ้งลูก ปู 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 ปูเอ้ย มาท้องปุ้งเถอะลูก นอนลงลูก นอนลง นอนลง นอนลงลูก นอนลงลูก โอ้ย ท้องปุ้งเถอะลูก โอ้ย เฮ้ย อย่าพาเฮ็ดแม่กว่านี่กะ เด้ นี่ขาด ใส่โตน่ะแม่หยิบให้ แม่สิได้หยิบให้เบิดเลยแนวนี้ ใส่ เอามาเบิ่งก่อน อ่ะ ยังอยู่ดีอยู่เนาะ ตัวนี้แม่หยิบให้มันขาด เกือบขาดพี่น้อง <laughs> ขาดอีกเลย เมือแม่ไปยังสิหยิบให้ โอ้ย คนไล่งัวนั่นสิให้จักพันเนาะ บัดเฮาขายมะขามนี่ ให้ 2,000 เอาบ่ คนไล่งัวนี่ <laughs> คนไล่งัวเนาะ อันนี้เก็บกับแพนด้าบัดนี้ อึด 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 มะขามเฮาพี่น้อง เอ้ย เฮาด้วยจ้ะ เฮาแบก แบกไม้แสกับคิวผู บ่าวไวหาบพี่น้องเอ้ย รอดบ่ได้ บ่าวไวหาบมะขาม <laughs> เจ็บบ่าอยู่มีผัว เกิดเหตุบ่คาดคิด รถล้มบ่มี อันนี้กำลังข้ามห้วยเนาะพี่น้อง ตอน บ่าวไวหาบมะขามลงมาแต่ห้วยเนาะ ได้มะขามสามสอบปลาย รถเฮาผัดบังเอิญตีนลม ลมผัดบ่มี นี่เนาะ เพิ่นสิหาบลงมาแล้วพี่น้อง บืนขี้ดินทรายลงมา หาบมะขาม เจ็บบ่าบ่ มีผู้ถาม มีผู้เพิ่นย้านพ่อเพิ่นเจ็บ ย้านมันหลุดบ่นะ
คือสิหลายโลเติบนะ
แม่นแหละ บืนโน่นขึ้นอีก เอาคุเฮาก่อน ไปขึ้นเฮาก่อน อันนี้สามเอื้อยน้อง สามเอื้อยน้องอันนี้ แพนด้ากะได้มะขาม ได้มะขามคือกัน แพนด้ากะได้ แล่นนะพี่น้อง โอ้ น้องเพิ่นก็ โอ้ กวนเอื้อย สำหรับคลิปนี้สิขอลาลงเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง